คลิปนี้สิมาเว้าเรื่องสรรพคุณว่านไฟให้ฟังเด้อพี่น้อง ว่านไฟนี่ทุกบ้านทุกเฮือนต้องมีติดบ้านไว้เด้อจ้า เพราะว่ามีประโยชน์ หนึ่งล่ะ ช่วยขับลมจ้าพี่น้อง ช่วยขับลม สองละไล่ผีพี่น้อง สิเว้าให้ฟังเด้อ ข้างบ้านปีที่แล้วน่ะ ผีเข้าจ้าพี่น้อง ผีเข้า นอนอยู่ซื่อซักดิ้นซักงอเข้า จักสิเฮ็ดจั่งใด ข้อยก็อยู่บ้านผู้เดียว เพิ่นก็บ่มีคน มิดมิด ยามมื้อเว็นก็ได้ ข้อยก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ข้อยก็มาเอาว่านไฟนี่แหละพี่น้อง เอาว่านไฟไปนวลเอานวลเอา บ่ทันโดนแล้วออกปากเลยพี่น้อง ออกปากไปเลยบัดนี้ ฮ้องโอกโอกออกปากหนีเลย บัดนี้นะโมข้อยก็บ่ตั้งพอโตดอกพี่น้อง ข้อยคิดบ่ทันเนาะ ข้อยก็ได้แต่ว่านไฟ ข้อยก็ไปนวลเอาซั้นแหล้ว ยอมแล้ว ยอมแล้วว่าซั้นพี่น้อง ยอมแล้ว ยอมแล้ว เพราะว่ายอมแล้วแล้วไปเลยพี่น้อง เยี่ยวแตกเยี่ยวแตนออก บัดนี้คนจั่งค่อยหลั่งมาบัด